เราจะทำการแช่น้ำเปล่าไว้ก่อน หนึ่งคืนค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็เนาะ เพื่อที่จะให้น้ำขมของเขาออก เราก็จะมาทำการดองให้เพื่อนๆได้รับชมอีกคลิปนึงแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้ก่อนด้วยค่ะ วิถีชีวิตคนบ้านบ้านนอกบ้านนาเลยค่ะพี่น้องเราก็ไม่มีขวดโหลแล้วค่ะมีแค่นี้เราก็จะทำแค่นี้ก่อนเนาะลองทำดูค่ะทำครั้งแรกแล้วค่ะเนาะแต่ว่า อ่า ก็ น่าคิดว่าน่าจะทำได้ค่ะน่าจะทำได้ ใส่อีกค่ะยังไม่ถ่วม ค่ะแล้วเราก็จะมาเติมน้ำเนาะเนาะใส่น้ำให้ให้ท่วมเลยค่ะ วิธีเรียบร้อยเลยมีอากาศเข้าเนาะเนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะการเอ่อ ใส่อีกค่ะยังไม่ท่วม เพื่อไล่ความขมไล่น้ำน้ำกินของเรานี่แหละแล้วก็เนาะ นี่จะใส่ข้าวถ่วมเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ให้สนิทค่ะ กระมังนึงใหญ่ๆค่ะ เก็บมาเช้านี้ค่ะ เต็มถุงเลยพอดีว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเนาะเขาก็เลยไม่ค่อยเหี่ยวไม่ค่อยเฉาค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ฝนเราก็กลัวแต่แบบสารของของพลาสติกเนี่ยจะออกมา เจือตกเนาะค่ะเนาะ นี่เดี๋ยวจะทำ ดองค่ะ มาเก็บดอกแค มาทำกับข้าวเนาะเนาะทีนี้ก็จะ ทำการลอกก่อนค่ะ เอาเกสรเขาออกเนาะเนาะนี่คือตัวเกสรของ มาเก็บดอกแค มาทำกับข้าวเนาะเนาะทีนี้ก็จะ ทำการลอกก่อนค่ะ เอาเกสรเขาออกเนาะเนาะนี่คือตัวเกสรของแล้วก็ปิดฝาให้สนิท เพื่อที่ไม่ให้อากาศเข้าค่ะเราจะ ทำการทำแบบนี้ เพื่อที่ให้น้ำขมเขาออก แล้วเราก็จะ เราเอาเกสรเขาออก ได้เยอะแล้วค่ะเราก็จะมาจุให้ครบสาม โหลเลยนะคะ ขวดก็จะนอน ไล่ไล่ความขมเขาออกก่อนค่ะ ไล่ความขมเขาออกก่อนนะคะ ค่ะ ทำการดองในขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นการโหลจะน้อยนิดนึงเนาะค่ะเนาะแต่ว่า พอได้ค่ะพอได้อยู่เนาะ เราจะทำการแช่น้ำเปล่าไว้ก่อน หนึ่งคืนค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็เนาะ เพื่อที่จะให้น้ำขมของเขาออก ทำการดองในขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นการค่ะสามขวดโหลเนาะพรุ่งนี้กับน้ำก็จะเปลี่ยนเป็นสีอีกสีหนึ่งค่ะแล้วเราขมของเขาออกนี่แหละ ค้างไว้คืนหนึ่งเนาะค่ะเนาะแล้วเรามาดูตอนต่อไปกันค่ะว่า เราทำอย่างนี้แล้วน้ำก็จะเป็นสีอะไรยังไง นี่แบบนี้ค่ะ ไปเรียงเรียงไว้ให้เต็มเลยแล้วเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปใส่น้ำกินของเรานี่แหละค่ะลงไปเนาะค่ะเนาะให้ท่วม แช่ดอกแคเตรียมจะดองเนาะค่ะเนาะตอนนี้เรายังไม่ได้ดองนะคะเราแช่น้ำน้ำขมเขาออกก่อนค่ะ ได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สามโหลเราก็กลัวแต่สารของของพลาสติกเนี่ยจะออกมา เจือเราก็กลัวแต่สารของของพลาสติกเนี่ยจะออกมา เจือเนาะ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะโหค่ะสามขวดโหลเนาะพรุ่งนี้กับน้ำก็จะเปลี่ยนเป็นสีอีกสีหนึ่งค่ะแล้วเรา โหลจะน้อยนิดนึงเนาะเนาะแต่ว่า พอได้ค่ะพอได้อยู่เนาะ เขานี่ค่ะตัวที่ทำให้เขาขม แล้วเด็กก็จะ เยอะพอประมาณเนาะเนาะ ทำ สักมาเก็บดอกแค มาทำกับข้าวเนาะเนาะทีนี้ก็จะ ทำการลอกก่อนค่ะ เอาเกสรเขาออกเนาะเนาะนี่คือตัวเกสรของเดี๋ยวเด็กก็จะบรรจุให้ดูนะคะ ค่ะเดี๋ยวเตรียมขวดโหลไว้แล้วแนะนำให้ใช้ขวดแก้วนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นพลาสติกน่ะแช่ดอกแค เตรียมจะดองเนาะเนาะตอนนี้เรายังไม่ได้ดองนะคะเราแช่น้ำน้ำขมเขาออกก่อนค่ะ ได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สามหลบแช่ดอกแค เตรียมจะดองเนาะเนาะตอนนี้เรายังไม่ได้ดองนะคะเราแช่น้ำน้ำขมเขาออกก่อนค่ะ ได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สามหลบแช่ดอกแค เตรียมจะดองเนาะเนาะตอนนี้เรายังไม่ได้ดองนะคะเราแช่น้ำน้ำขมเขาออกก่อนค่ะ ได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สามหลบเดี๋ยวเด็กก็จะบรรจุให้ดูนะคะ ค่ะเดี๋ยวเตรียมขวดโหลไว้แล้วแนะนำให้ใช้ขวดแก้วนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นพลาสติกน่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เด็กก็จะพาเพื่อนๆนี่ค่ะ กระมังนึงใหญ่ๆค่ะ เก็บมาเช้านี้ค่ะ เต็มถุงเลยพอดีว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเนาะเขาก็เลยไม่ค่อยเหี่ยวไม่ค่อยเฉาค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ฝนที่เรียบร้อยเลยมีอากาศเขาเนาะเนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะการเอ่อ ใส่อีกค่ะยังไม่สวย โป๊กเนาะค่ะเนาะ นี่เดี๋ยวจะทำ ดองค่ะ กระมังนึงใหญ่ๆค่ะ เก็บมาเช้านี้ค่ะ เต็มถุงเลยพอดีว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเนาะเขาก็เลยไม่ค่อยเหี่ยวไม่ค่อยเฉาค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ฝน เพื่อไล่ความขมไล่น้ำของเนาะ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาทำการดองให้เพื่อนๆได้รับชมอีกคลิปนึงเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้ก่อนด้วยค่ะ วิถีชีวิตคนบ้านบ้านนอกบ้านนาเลยค่ะพี่น้องเราก็ไม่มีขวดโหลแล้วค่ะมีแค่นี้เราก็จะทำแค่นี้ก่อนเนาะลองทำดูค่ะทำครั้งแรกเนาะค่ะเนาะแต่ว่า อ่า ก็ น่าคิดว่าน่าจะทำได้ค่ะน่าจะทำได้มาเก็บดอกแค มาทำกับข้าวเนาะค่ะเนาะยังไงก็จะ ทำการรอก่อนค่ะ เอาเกสรเขาออกเนาะค่ะเนาะนี่คือตัวเกสรของกระมังนึงใหญ่ๆค่ะ เก็บมาเช้านี้ค่ะ เต็มถุงเลยพอดีว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเนาะเขาก็เลยไม่ค่อยเหี่ยวไม่ค่อยเฉาค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ฝน สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เด็กๆจะพาเพื่อนๆนี่ค่ะ แต่รู้จะน้อยนิดนึงเนาะเนาะแต่ว่า พอได้ค่ะพอได้อยู่เนาะ นี่แบบนี้ค่ะ ไปเรียงเรียงไว้ให้เต็มเลยแล้วเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปใส่น้ำกินของเรานี่แหละค่ะลงไปเนาะเนาะให้ท่วม จางปนกันกะ ดอกแคที่เราจะทำไว้กินเนาะเนาะเพราะฉะนั้น จะต้องใช้ขวดโหลแก้วค่ะแล้วก็เราก็จะเก็บมาดองไว้กินเวลาที่เรา ไม่มีเนาะเนาะ เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งเนาะเนาะ ดองน้ำกินของเรานี่แหละแล้วก็เนาะ นี่จะใส่กระถ่วมเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ให้สนิทค่ะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิท เพื่อที่ไม่ให้อากาศเข้าค่ะเราจะ ทำการทำแบบนี้ เพื่อที่ให้น้ำขมเขาออก แล้วเราก็จะ ไล่ไล่ความขมเขาออกก่อนค่ะ ไล่ความขมเขาออกก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็ปิดฝาให้สนิท เพื่อที่ไม่ให้อากาศเข้าค่ะเราจะ ทำการทำแบบนี้ เพื่อที่ให้น้ำขมเขาออก แล้วเราก็จะเราก็กลัวแต่ สารของของพลาสติกเนี่ยจะออกมาเจือ ค่ะแล้วเราก็จะมาเติมน้ำเนาะเนาะใส่น้ำให้ให้ท่วมเลยค่ะ ทำการดองในขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นการนี่ค่ะตัวที่ทำให้เขาขม แล้วเดี๋ยวก็จะ เยอะพอประมาณเนาะค่ะเนาะ ทำ สัก ใส่อีกค่ะยังไม่ถ่วง เนาะ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะเขานี่ค่ะตัวที่ทำให้เขาขม แล้วเดี๋ยวก็จะ เยอะพอประมาณเนาะเนาะ ทำ สัก เพื่อไล่ความขมไล่